Welcome to Kitta Talk Podcast.
สวัสดีครับ Welcome to Kitta Talk Podcast นะครับ วันนี้เราอยู่กับกัปตั
กัปตัน somsri ครับ สวัสดีครับ
น กัปตันเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในวงการฟิล์มเนาะทำงานเกี่ยวกับการถ่ายหนังมาโดยตลอด
ใช่ครับผม
แล้วก็เป็นศิลปินอิสระด้วย
ใช่ครับ
อ่าทีนี้อยากจะรู้ว่าแบบเราอยู่วงการฟิล์มอยู่ดีๆอ่ะทำไมเรากระโดดเข้ามาในวงการเพลง มาทำเพลงเป็นของตัวเอง แล้วก็เป็นศิลปินอิสระด้วย
อ่า จริงๆ แน่นอนคือแบบว่าเราเป็นคนชอบฟังเพลงอยู่แล้วระดับหนึ่งใช่ไหมครับ เพลงอะก็เป็นการเล่าเรื่อง หนังก็เป็นการเล่าเรื่อง เราก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะแบบมาลองเล่าเรื่องแบบในมุมมองเพลงบ้างว่ามันจะเป็นแบบไหนครับ อันนี้จุดเริ่มต้นก็คือแบบเราอยากที่จะแชร์ คือตอนนั้นเราค่อนข้างที่จะอกหักจากแฟนครับ เราจะอยู่มันก็แบบเศร้ามากๆ เราก็เลยแบบเหมือนนั่งเขียนเพลงได้ เราก็เลยแบบเอออยากจะลองแบบลองมาทำทางนี้ดูว่ามันจะยากแค่ไหน แล้วมันก็ออกมาแบบค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ ใช่ครับ รู้สึกประทับใจในการที่แบบออกมาลองทำเพลงครั้งแรก
อื
ใช่ครับ
มโอเคแล้วจริงๆแล้วอ่ะในเมื่อเพลงมันคือการเล่าเรื่องใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วภาพยนตร์มันก็คือการเล่าเรื่องเหมือนกันอ่ะ
ครับผม
กัปตันเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าจากที่กัปตันทำทั้งสองอย่างเลยอ่ะมันเล่าเรื่องแตกต่างกันยังไง
ผมคิดว่าถ้ามันอยู่ด้วยกันมันจะ smooth กันมากมากกว่า อาจจะเป็นแบบ feel แบบสมมติว่าเราดูหนังเรื่องหนึ่งใช่ไหม แล้วถ้ามันมีดนตรี มันจะทำให้ซีนเนี้ยมันดูเศร้ามากขึ้น สมมติว่าถ้าเป็นซีนที่แบบน่ากลัวมากๆเลย สมมติถ้าเราแบบดูหนังเพียวๆเราอาจจะไม่ไม่อินกับมันแต่ถ้าเรามีเพลงมีดนตรีเข้ามาใส่เพิ่ม
อืม
มันทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยหนังมันสนุกขึ้นแบบคนมันอยากดูมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันมันเป็นตัวมาเสริมกันมากกว่า ทั้งหนังทั้งทั้งเพลงมันมันจะเป็นที่แบบต้องอยู่ด้วยกันอ่ะ
อ่าโอเค
แค่แค่คิดแบบนั้น ใช่
แล้วกัปตันเรียนรู้อะไรจากการทำเพลงบ้าง
อย่างแรกเลยก็คือตอนที่เราร้องเพลงอ่ะเราก็ไม่ได้เป็นคนร้องที่ร้องเพลงเพอนะครับ
อือฮึ
แต่พอเราได้มาเรียนรู้การทำเพลงปุ๊บก็จะมีแบบน้องๆบอกว่าต้องต้องต้องร้องแบบนี้ต้องปรับแบบนี้ต้องกินแบบนี้ แล้วก็อย่างที่เพื่อนให้เทคนิคมาใช่ไหมครับก็แบบแบบว่าอะไรนะหุบพุงแล้วก็ร้อง
เกร็งเกร็งหน้าท้องอ่าอ่า
เกรงเกงหน้าท้องแล้วอาจจะร้องได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นแบบพอเราได้มาอยู่ในวงการเพลงอ่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบเราได้รู้ความรู้พวกเนี้ยเพิ่มขึ้นมันเป็นอะไรที่แบบเออมันก็โอเคสำหรับเรานะ
อืม
ใช่ครับ
อะไรคือจุดเริ่มต้นในการเล่นดนตรีของกัปตันอ่ะ
จุดเริ่มต้นใช่ไหมครับจุดเริ่มต้นนี่คือต้องย้อนไปไกลมากๆนะครับช่วงเด็กๆเลยคือผมอะดูหนังอะคือเด็กฟรีไหมดูหนังอีกแล้ว
อืมอืม
ดูหนังแล้วเป็นหนังแบบชื่อเรื่องว่าทวารยังหวานอยู่ที่พี่น้อยวงภูครับเป็นพระเอกเขาจะเป็นแบบนักตีกลองแบบเก่งมากๆเลยแต่แบบจะเก่งมากแค่ไหนก็จะมีแบบสำนักอีกสำนักหนึ่งที่แบบเขาก็ตีกลองเหมือนกันเก่งเหมือนกันแล้วก็จะมาปะทะกันในตอนจบแล้วเราแบบพอเห็นเขาแบบสาดตีกลองตีกลองแล้วเอ้ยมันดูน่าสนุกน่าสนใจแล้วเราแบบ เราอยากที่จะมาทางแบบดนตรีทางเพลงบ้างเราก็เลยแบบหาแบบมงหามงหาหม้อมาตีกันกับอาเนี่ยตีกันแบบสองคนอยู่สนุกสนานนะแล้วก็ที่บ้านก็แบบบ่นเอ้ยเสียงดังอะไรเงี้ยคือแบบเราก็เล่นกันแบบสนุกแต่อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้สึกแบบอยากมาทางดนตรีแล้วก็จะมีตอนแบบช่วงที่แบบมีหนังพวกฮอร์โมนอันนี้อันนี้ทุกคนน่าจะเคยดูซักซีดอันนี้ซักซีดก็ดังมาก
อ่า ดังมากดังมาก
ใช่ครับก็ช่วงนั้นนะคือใครที่ดูหนังเรื่องพวกนี้ต้องแบบอยากที่จะแบบมาอยู่ในแบบอยากมาเล่นดนตรีอยากมาแบบเอ้ยมันเท่นะเล่นดนตรีแล้วแม่งสาวชอบว่ะหรืออะไรเงี้ยครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นแบบหนังทั้งนั้นเลยที่ผมรู้สึกว่าทำให้ผมแบบอยากที่จะเล่นดนตรีครับ
อืม อ่าโอเคแต่จุดเริ่มต้นของเราอ่ะคือการเริ่มตีกลองชอบกลองก่อนแต่กัปตันอะเล่นเบสอะไรทำให้เรา
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
move จากความชอบในการเล่นกลองอะมาเรียนมามาเล่นเบสบ้าง
อ่าเอาจริงๆแล้วคือกลองมันแพงครับ <laughs> คือเอาต้องพูดจริงๆว่าคือใช่คือกลองมันแพงมากๆในในช่วงเด็กนะครับคือแล้วคิดว่าการที่เราจะได้เล่นกลองอ่ะมันค่อนข้างยากมากๆถ้าเราไม่ไปห้องซ้อมหรือว่าถ้าเราไม่ไปโรงเรียนนะครับเราก็จะจะไม่ได้เล่นกลองเลยใช่ไหมครับมันหาเล่นได้ยากมากๆแล้วก็คิดว่าอะไรที่แบบเราสามารถแบบขยับมาง่ายขึ้นอย่างเช่นกีตาร์พวกเบสเนี่ยราคามันเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นก็เลยแบบเอ้ยงั้นไปลองเล่นพวกนั้นก็ได้มันก็เท่เหมือนกันแล้วมันก็พกพาสะดวกยกไปไหนก็ได้ใช่ไหมมันเท่แต่กลองนี่คือแบบมันใหญ่มากๆไม่รู้ว่าเราจะยกไปไหนคือสมัยนั้นมันไม่ไม่ได้มีกลองที่เป็นคาฮองนะครับที่แบบที่เขาเป็นนั่งตีใช่ไหมครับแต่ก่อนก็มีเป็นกลองชุดแล้วคือต้องต้องแบบใหญ่ๆอะถึงจะเท่นะแล้วสมมติถ้ามันเล็กๆอ่ะมันก็
<laughs> ตรงมาก อืม เออเออ กระหลงโป้งกระหลงโป้ง
ยิ่ง ใช่แต่คิดว่างั้นก็เลยแบบมันยกลดสเปคลงแล้วกันแบบจากที่ชอบกลองมากๆก็ลดมาเป็นแบบกีตาร์ก่อนแล้วก็มาเล่นเบสเพราะว่ามันก็พกพาสะดวกแล้วก็เท่ด้วยครับ
อ่าโอเค
ใช่
อ่ะทีนี้ย้อนกลับไปตอนเรียนฟิล์ม
ครับ
อ่ะเราเรียนฟิล์มอยู่ดีๆเนี่ยแล้วเรากระโดดเข้ามาวงการทำเพลงเนี่ยเรารู้สึกว่าว้าวอะไรเกี่ยวกับโลกของดนตรีบ้าง
เยอะนะที่คิดรู้สึกว่ามันค่อนข้างเยอะเยอะตรงที่แบบว่าว้าวตอนที่ผมเข้าไปทำเพลงกันเข้าไปอัดเพลงครั้งแรกก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเทคนิคมีขั้นตอนหลายๆอย่างที่แบบเราไม่รู้คิดว่าแบบอัดร้องเพลงเสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บส่งลง YouTube แค่นั้นแต่จริงแล้วมันไม่ใช่มันมีการมงการมีการอะไรทำให้จากเสียงเราแบบธรรมดามันกลายเป็นแบบเฮ้ยมันฟังแล้วมันดูลื่นหูขึ้นอะไรขึ้นมันฟังแล้วแบบเออเราแบบน่าทำเพลงเนาะคือแบบมันไม่ได้ดูยากเลยคนที่แบบร้องเพลงอาจจะยังไม่ไม่ไม่ได้เก่งมากแต่เขาก็จะมีสอนว่าแบบร้องยังไงอะไรยังไงให้เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายมันก็ทำให้เรารู้สึกว้าวที่แบบเราสามารถเรียนรู้มันได้ครับ
อ่า อืมแล้วการที่เราเข้ามาอยู่ในโลกของดนตรีเนี่ย
ครับ
เราเรียนรู้อะไรจากโลกดนตรีบ้างแล้วเราเอาการเรียนรู้จากโลกดนตรีเนี่ยมา adapt ใช้กับวงการฟิล์มยังไงบ้าง
ก็มีบ้างนะครับก็สมมติว่าฟิล์มใช่ไหมครับเวลาเราเวลาเราถ่ายหรือ acting อะไรแบบนี้ครับก็จะมีแบบ cast นักแสดงนักแสดงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเราก็เอาเพลงอ่ะมาเป็นส่วนประกอบที่ทำให้แบบคนอ่ะ relax ได้แล้วก็เข้าใจบทมากขึ้นสมมติว่าถ้าเราแบบอยากจะให้เขาแบบเล่น ซีนนี้อารมณ์นี้บางทีเราอาจจะอธิบายเขาอาจจะไม่เข้าใจแต่เราให้เขาไปฟังเพลงนี้แล้วก็ทำการบ้านแบบนี้ เขาก็จะเข้าใจมากขึ้นอ่า mood and tone เขาอยากได้แบบ feel แบบเศร้าแบบนี้เพราะว่าเพลงมันค่อนข้างที่จะช่วยทำให้คนเห็นภาพมากขึ้นเข้าใจเหมือนกันอะไรเข้าใจแบบอารมณ์ความรู้สึกมากขึ้นประมาณนั้นครับผม
อืมเราเล่นดนตรีมาตลอดเนี้ยอะไรมันเป็นแรงบันดาลใจให้กัปตันยังเล่นดนตรีอยู่ทุกวันนี้
เอาจริงๆแล้วนะครับอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะเล่นดนตรีต่อในทุกๆวันนะครับรู้สึกว่ามันเวลาเราเครียดอะดนตรีอะมันสามารถทำให้เราผ่อนคลายได้ครับผมคิดแบบนั้นแล้ว แล้วทุกครั้งที่ ออกไปแจมกับเพื่อนออกไปเล่นดนตรีกับเพื่อนอะถึงมันจะแบบ มีบางวันที่เราอาจจะซ้อมบ้างหรือไม่ซ้อมบ้างแต่พอได้มารวมตัวกันอะ มันก็ทำให้รู้สึกแบบ สนุกอะครับรู้สึกว่าชีวิตนี้แม่ง ถ้าขาดเล่นดนตรีไปมันก็อาจจะแบบ ไม่รู้จะทำอะไรให้มันดูสนุกมากแบบเหมือนการเล่นดนตรีรู้สึกว่าดนตรีมันเป็นอะไรที่ เรารู้สึกว่า อยากเล่นในทุกๆวัน ถ้าถ้าถ้าแบบทางทางที่ดีก็คืออยากเล่นทุกวันเพราะว่าดนตรีมันทำให้เราแบบ รู้สึกแบบผ่อนคลายครับ
อ่ะทีนี้มาโลกดนตรีสักพักแล้วย้อนกลับไปโลกของภาพยนตร์บ้าง
ครับ ฟิล์มใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
มีคำแนะนำอะไรให้กับรุ่นน้องหรือเด็กๆที่เขาอยากจะเรียนฟิล์มแล้วเขายังแบบยังไม่รู้ว่าเขาจะต้องเริ่มต้นยังไงไม่รู้ว่าเขาจะต้องแบบ หาความรู้จากไหนอย่างเงี้ยกัปตันมีคำแนะนำอะไรให้พวกเขาบ้างไหมครับ
อืม เอาจริงๆนะครับ ถ้าอยากจะเรียนฟิล์มอยากที่จะทำหนังนะครับความรู้ง่ายๆเลยคือสิ่งแวดล้อมครับ คิดว่า พื้นฐานเลยเราเราจะต้องดูแบบเพื่อนเราเป็นแบบไหนครอบครัวเราเป็นยังไงจริงๆแล้วพวกเนี้ยมันเป็นมันเราสามารถเอามาสร้างเป็นเรื่องราวในการคิดทำหนังได้แต่จริงๆแล้วอยากให้แบบดูเสพหนังเยอะๆทำการบ้านเกี่ยวกับการดูนงดูหนังมันจะทำให้เรารู้สึกว่ายิ่งเรามีมีความคิดความรู้มากขึ้นมากเท่าไหร่ครับก็จะทำให้เราอ่ะ คิดในการสร้างหนังได้มากขึ้นจริงๆแล้วเราจะพึ่งในมุมมองเราอย่างเดียวไม่ได้เราต้องหาประสบการณ์จากคนอื่นด้วยเพื่อนๆพ่อแม่แล้วก็ดูว่ามันสามารถเอามาทำเป็นเรื่องราวในการที่เราจะทำเป็นภาพยนตร์ได้ยังไงเพราะเด็กสมัยเนี้ยค่อนข้างเก่งคิดว่า
อืม
ต้องผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะแล้วช่วงสมัยเนี้ยมันแบบเป็นเทคโนโลยีครับเป็น คนสามารถเสพผลงานอะไรได้เยอะมากๆได้ง่ายกว่าสมัยก่อนใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าการมาเข้าทำหนังอ่ะมันค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายขึ้นเพราะมันมีสงที่มีสอนหลายๆอย่างก็อยากให้น้องๆแบบตั้งใจที่จะแบบเล่าเรื่องจากชีวิตจริงอ่ะมันรู้สึกว่ามันจะอินมากกว่า
อ่าโอเคเรามองว่ามันเป็นคำแนะนำที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่าแบบบางคนอย่างเงี้ยคือเขาก็แบบ
มัน
เขาแค่รู้ว่าเขาชอบอะแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องแบบยังไงต่อแบบ
ครับ
ChatGPT บอกมาแล้วแต่มันก็จะแบบว่า มันยังไม่เห็นภาพอะ
อ่าครับ
เอออะไรประมาณนั้นโอเคทีนี้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าวงการฟิล์ม ในมุมมองของคนภายนอกอะ กับวงการฟิล์มอะในมุมมองของ คนในวงการจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงแล้วมันแตกต่างจากคนภายนอกอะที่เขามองมายังไงบ้าง
ครับ อืมเอาจริงๆแล้วภายนอกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมสังเกตเห็นในในเว็บเลย ก็คือเขาจะมองว่าคนที่ทำฟิล์มหรือคนที่อยู่ทำงานเบื้องหลังครับคือจะหน้าตาดีหน้าตาดีเลยเป็น
อ่า
feel แบบเหมือนเหมือนเหมือนเราเราเราดูหนังแล้วคือแบบทุกคนแบบอยากที่จะมาเรียนฟิล์มเพราะว่าแบบมีแต่คนหน้าตาดีใช่ไหมครับ
อ่าอ่า ณเดชน์เลย
ใช่เป็น feel แบบนั้นเลยแต่แต่แต่ความจริงแล้วก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้าง
อ่า อืม
ครับก็จริงๆแล้วในความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ไม่ไม่ใช่หน้าตาดีทุกคนนะครับคนที่ทำงานเบื้องหลังนะครับ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แบบอยากให้ทุกคนรู้
<laughs> อันนี้อันนี้เพิ่มเติมนะอันนี้อยากรู้ว่าแบบทำไมแก๊งเด็กฟิล์มอ่ะเขาจะชอบชอบแต่งตัวแบบ
ครับ
เขาเขาเรียกว่าแบบ สไตล์แบบเซอร์เซอร์แบบวินเทจวินเทจอย่างเงี้ยเราคือไม่ได้เห็นแค่ยุคนี้นะมันเป็นมาตั้งแต่แบบยุคแบบสมัยก่อนแล้วอะคือเขาจะมีแบบ
อ่า
pattern การแต่งตัวคล้ายๆกันแบบเขาเรียกว่าแจ็คเก็ตเหรอ
ครับ
แล้วก็หมวกอะไรเงี้ยทำไมเขาถึงแต่งกันแบบนั้น
อืม อ่าอาจจะเป็นเพราะว่า รุ่นสู่รุ่นมั้งครับก็อาจจะแบบเห็นแบบคนที่แบบ
อืม
เป็นรุ่นพี่เขาแต่งตัวมาแบบนี้เราก็อยากแบบอยากเท่เหมือนพี่ๆบ้างก็เลยจะต้องแต่งตัวแบบตามพี่ๆมาอย่างอย่างเช่นตอนช่วงที่ผมเรียนนะครับมันก็จะมีแบบว่า ชอบใส่แว่น เด็ก เอฟ ดี ทุกคนเนี่ยต้องใส่แว่นเลยถ้าใส่แว่นคือแบบเป็นเป็นแบบ เป็นแบบเด็กเด็กฟิล์มแล้วเด็กเด็กภาพยนตร์แล้วใช่ครับก็คือแบบ
อ่า
เอกลักษณ์คือแบบแต่ละแต่ละปีแต่ละปีก็จะมีแบบ item ของเด็กฟิล์มว่ามันคืออะไรใช่ครับ
อ่าอารมณ์แบบ community อะไรอย่างเงี้ยป่ะแบบการที่เราแบบใส่แว่นมันก็เลยทำให้แบบพูฟอย่างหนึ่งว่าโอเคกูเด็กฟิล์มนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
อะไรประมาณนี้อ่ะโอเค
ถูกต้อง
อ่าคำถามสุดท้ายแล้วครับ
ครับ
อยากจะรู้ว่า ให้กัปตันแชร์แล้วกันในมุมมองของกัปตันนะ
อ่า
ด้านมืดของวงการฟิล์มอ่ะมีอะไรบ้างเอาที่เราได้ก็ได้
อืม เอาที่เล่าที่เล่าได้แล้วก็ ง่ายๆสุดเลยนะครับก็คือแบบอย่างเช่นแบบสวัสดิการ ในกองอะครับอาจจะแบบไม่เหมือนกันแตกต่างกันแบบ นั่นแหละครับสวัสดิการใช่ความเท่าเทียมแบบมันไม่เหมือนกันแค่แค่รู้สึกว่าตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่มองมองมองเข้าไปแล้วเห็นได้ชัดครับ
ความเท่าเทียมเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณกัปตันมากๆนะครับ
ครับผม ขอบคุณเช่นกันครับผม
ใช่แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆดนตรีแล้วก็แก๊งเด็กฟิล์มทุกคนนะครับไว้เจอกันใหม่ episode หน้านะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
Kitta Talk Podcast.